ามท่านนะคะ สามคน ตายตั้งแต่ที่ว่า <laughs> ตุย อาจจะสูญเสียชีวิตตั้งแต่ที่ว่า เขาเรียกอะไร ถล่มนะคะ อุโมงค์ถล่มเนาะ เดินทางปลอดภัยค่ะ น้องหนึ่งขอบคุณค่ะ หัวใจและเงาเช่นกันนะคะ ใครเดินทางไปไหนก็ขอให้ปลอดภัยนะคะ สุขภาพแข็งแรง ดีที่สุดคือสุขภาพแข็งแรง ไม่เจ็บไข้ได้ป่วย พี่หนึ่งง่วงนอนเนาะ เมื่อเช้าขับรถมาง่วงนะ เมื่อคืนนอนนิดเดียวเองนะคะ นะ ขับรถถึงบ้านพ่อก็ ขับรถถึงที่ปราจีนก็ประมาณ 5 ทุ่มนะคะ 5 ทุ่มเนาะ รถติดมาก เมื่อวานนี้รถติด พี่วันนะคะ เมื่อคืนรถติดมากนะคะ สายปักธงชัยกบินทร์บุรีนะคะ ติด ติด ติดค่ะ นะ ติดเป็นชั่วโมงเลยอะนะคะ พี่หนึ่งงงว่าติดอะไรนะคะ ที่เขาทำถนนนะคะ ก็มาถึงบ้านพ่อเมื่อคืนก็ 5 ทุ่มนะคะ บ้านแม่ก็ 5 ทุ่มเมื่อคืนนะเนาะนะคะ ก็ได้นอนนิดเดียว นอนนิดเดียวก็ต้องตื่นขึ้นมานะคะ วันนี้ก็จะไปทำงานนะคะ ทำงาน ต้องรีบรีบตื่นนะคะ ก็อาจจะนะคะ ยังไม่ได้เท่าไหร่นะคะ ก็ตื่นละนะ สวัสดี 35 ท่านทุกคนนะคะ สวัสดี 31 ท่านนะคะ นะ ติดตามข่าวนะคะ ลุ้นเป็นกำลังใจให้ทุกๆ ท่านเนาะนะคะ ในเรื่องของเราติดตามข่าวสถานการณ์ต่างๆ นะคะ ไม่ว่าเรื่องของบ่าวต้นก็ครบปีกว่าแล้วเนาะ บ่าวต้นนะคะ ก็ไลฟ์สด ไลฟ์สดให้พวกเราเห็นนี่แหละนะคะ แล้วก็ตุยนะคะ ตุยกลางไลฟ์สดเลยนะคะเนาะนะคะ YouTube สายเรานะคะ ก็เป็นกำลังใจ ทุกคนก็มีหน้าที่มีที่ต้องดำเนินชีวิตต่อไปก็คือการทำงานครอบครัวนะคะ FC ค่ะนะคะ ข่าวบ้านเมืองก็ติดตามสถานการณ์ไป น้ำท่วมก็หลายที่นะคะ น้ำท่วมตอนนี้ก็สุโขทัยเอยนะคะ แพร่เอยนะคะ ผ่านมาทางเหนือละ ตอนนี้ก็ลุ้นอยู่ที่จังหวัดหนองคายว่าจะท่วมหรือเปล่า แม่น้ำโขง แม่น้ำโขงเริ่มด้วยนะคะ ตลาดแถวนั้นนะนะคะ ยาดอง ยาดองหลายๆ หลายๆ จุดนะคะ ตอนนี้ก็เป็นคลัสเตอร์คือกว้างออกไปเรื่อยๆ นะคะ กว้างออกไปเรื่อยๆ ไม่รู้ว่าเหล้าที่ผลิตออกมาที่ไปผสมยาดองที่ขายต่อเนี่ย คุณยงสวัสดีนะคะ มันจะขยายต่อเนื่องในเรื่องของการว่า พี่หนึ่งเชื่อว่าในเรื่องของที่การเกิด การสูญการเสียเนี่ยนะคะ มันมีกำหนดมาแล้วว่า บุคคลนี้บุคคลนี้จะต้องไปจุดไหนจุดไหนนะคะ พี่หนึ่ง อันนี้พี่หนึ่งเชื่อ เรื่องนี้พี่หนึ่งเชื่อนะคะ เรื่องของคำว่าเราอยู่ในจุดนี้ แต่เราไปเกิดชีวิตเสีย สูญเสียตรงนั้นนะคะเนาะ ไม่ไปตุยตรงนั้นนะคะ พี่หนึ่งว่ามันเป็นการขีดดวงชะตาเรามาแล้วแหละนะคะ เราจะฝืนยังไงมันก็ไม่ได้หรอกเนาะนะคะ FC ค่ะ อุบัติเหตุนะคะ มันก็ไม่คาดคิดว่าเกิดขึ้นได้เนาะ อย่างเรื่องของอุโมงค์จังหวัดนครราชสีมานะ คุณสาลี คุณศรีลานะคะ สวัสดีนะคะนะที่เกิดขึ้นเนาะนะคะ ก็ไว้อาลัยสำหรับผู้เสียชีวิตก็แล้วกันเนาะนะคะ วันนี้ก็ติดตามข่าวหลายๆ เรื่องของทั้งบ้านเมืองทั้งอะไรด้วยนะคะ เมื่อวานก็ได้ดูโหนนะคะกระแสดังนะคะเนาะนะคะ ช่องดังนะคะ เกี่ยวกับการทำงานของเจ้าหน้าที่นะคะเนาะการทำงานของเจ้าหน้าที่ คุณเหรียญชัยสวัสดีค่ะ หายไปนานเลย <laughs> คิดถึงนะคะ คิดถึงมากๆ นะคะ FC ทุกท่านค่ะนะคะ พี่หนึ่งยังไม่หายไปไหนนะคะ แต่ว่าไม่ได้ไลฟ์นะคะช่วงนี้ก็อาจจะเดินทางแล้วก็อาจจะได้ไลฟ์มั่งนะคะ ช่วงแรกๆ เนาะมันเป็นช่วงที่เราเบื่อหน่ายในการที่อยากทำช่องไหมเราก็อยากนะคะ พี่หนึ่งก็อยากรักษาช่องของพี่หนึ่งไว้นี่แหละนะคะ ของYouTube นะคะ เราได้มาแล้วเราได้มาแล้วนะคะ เราก็มีการทำงานได้เงินรายเดือนจาก YouTube ไปแล้ว แต่เอ้าขี้ค้านค่ะ <laughs> คิดถึงเหมือนกันค่ะ คิดถึงนะคะ พี่เหรียญชัยค่ะ คิดถึงเนาะเราก็ห่างหายไปนานเนาะพี่หนึ่งห่างหายจากหน้าจอไปประมาณ3-4เดือนเนาะนะคะ ก็ห่างหายไปเลยนะคะ ตั้งแต่กลับออกมาทำงานนะคะนะพวกเราก็เป็นกำลังใจให้ทุกๆท่านนะคะ หัวใจพลังบวกอันมึงนี้ก็ไฟแดงไลท์ดีค่ะเนาะนะคะ ตอนนี้พี่หนึ่งก็กำลังเดินทางไปทำงานนะคะ ก็หลายวันเลยนะคะ หลายวันเลยนะคะ ก็ไม่มีสงสารแมวเนาะนะคะ ไม่อยากทิ้งมันไว้ที่บ้านตามลำพังนะคะ สงสารมันนะคะ เวลาเราไม่อยู่เงี้ยนะคะนะก็เลยต้องเอามาไว้ คิดถึงคือกันจ้า คิดถึงค่ะคิดถึงนะคะ คิดถึงทุกท่านเลยนะคะ หัวใจพลังบวกๆที่ให้พี่หนึ่งนะคะ ไม่ห่างหายไปไหนยังเหมือนเก่านะคะ อาจจะแนวทางการทำงานการเดินทำงานเหมือนเมื่อก่อน พี่หนึ่งก็จะสไตล์ของพี่หนึ่งนี่แหละค่ะนะคะ เดินทางด้วยทำงานด้วยนะคะนะเรายืนอยู่จุดไหนอยู่จุดนั้นนะคะ ความชอบเราอยู่ตรงไหนเราอยู่ตรงนั้นเนาะนะคะ เราจะไม่ฝืนเขาคิดความรู้สึกของเรานะคะ ว่าเราชอบจุดที่ไหนเราทำตรงนั้นเราอยู่แบบไหนเราทำตรงนั้นนะคะนะคะแล้วก็เป็นกำลังใจให้ครอบครัวพอตอทุกท่านนะคะ ขอให้ทุกท่านมีสุขภาพแข็งแรงนะคะ เงินทองไหลมาเทมาเนาะกี่เดือนแล้วเนี่ย9 เดือนแล้วค่ะพี่น้องสิหมดปี67แล้ว ยังบ่ไปใส่เลยสิหมดปี67แล้วผู้ใดได้ยังแน่นอนนะคะ นะ <laughs> เจนสวัสดีค่ะ เจนนันไกลขอบคุณมากๆค่ะ คิดถึงเจแอนเดอร์นะคะกลับประเทศไทยเมืองใดก็มาทักทายกันเด้อค่ะนะคะ คิดถึงมากๆ ขอให้เจแอนสุขภาพแข็งแรงนะคะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะนะ ที่ให้น้องในเรื่องของกระเป๋านะคะ ขอบคุณมากๆ ขอบคุณทุกท่านFC ทุกท่านที่ให้การสนับสนุน แล้วก็เป็นกัลยาณมิตรที่ดีนะคะ แล้วก็ให้ความ รักสำหรับช่องหนึ่งฤทัยชาแนลเนาะ พี่หนึ่งก็มีให้ได้ก็คือคำพูดและคำอวยพรนะคะ FC นะคะ คุณยุพินสวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านเลยนะคะนะ วันนี้นะคะ เราก็เป็นกำลังใจให้ทุกๆท่านที่ยืน บนความถูกต้องนะคะ เราเดินทางมาจนถึงทุกวันนี้แล้วนะคะ ทุกวันนี้ก็ 4 ปีเข้าไปแล้วนะคะ ย่าง 4 ปีแล้วนะคะ 4 ปีจะเต็ม 5 ปีแล้วนะ บ่แม่นน้อยๆเด้นะคะ ที่เฮาฮู้จักกัน ได้รับกระเป๋ายังเหรอคะ พี่นาทีขอที่อยู่ไปแล้วนะคะ พี่โสพลค่ะ สวัสดีค่ะ ส่งที่อยู่ให้เขาแล้วนะคะ แต่พี่หนึ่งยังไม่ได้รับนะคะ หรือว่าเราไม่ได้รับเบอร์โทรนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ ขอบคุณทุกท่าน หัวใจหลายๆดวงนะคะนะ ที่ให้พี่หนึ่งนะคะเนาะ เดี๋ยวคุณนาทีคงส่งมานะคะ เดี๋ยวคุณนาทีคงส่งมาเนาะนะคะ ก็ยังตอนนี้ยังไม่ได้รับนะ หรือว่าพี่หนึ่งยังไม่ได้รับเบอร์ ของคนส่งของก็ไม่รู้นะคะ FC นะ พวกเราก็อยู่กันมา 4 ปี 5 ปีแล้วนะคะ ยังอยู่ต่อไปค่ะ ยังไม่เปลี่ยนแปลงไปไหน คอนเทนต์อาจจะฉีกแนวออกไปในการเที่ยว การเดินทาง การทำงานนะคะ หลายๆอย่างเนาะนะคะ คนเราก็มีการดำเนินชีวิตต่อไปนะคะ ดำเนินชีวิตต่อไป ยังมีชีวิตอยู่คือสู้ต่อไปนะคะ FC ทุกคนยังมีชีวิตดำเนินการ ยังกินยังใช้ยังอยู่ ครอบครัวเรายังอยู่นะคะ ดำเนินชีวิตต่อไปนะคะ อย่า ยังไงก็ครอบครัวเราก็คือครอบครัวเรานะคะ ดำเนินชีวิตต่อไปนะคะนะ เจแอนขอบคุณมากๆค่ะ เจแอนขอบคุณสำหรับกระเป๋านะคะ แต่พี่หนึ่งยังไม่ได้รับนะคะ แต่ว่าก็พี่นาทีเอาที่อยู่ให้พี่นาทีแล้วนะคะ อาจจะ 2-3 วันนี้แหละนะคะ ถึงจะส่งถึงนะคะ ขอบคุณมากๆทุกท่านที่ให้เป็น กัลยาณ